มาดูกันต่อครับอันเนี้ยแต่อันเนี้ยคือให้เลยนะครับ
อืม
ครม.ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอนุมัติงบเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
กว่า270กว่าล้านบาทเลยนะครับอันนี้ครับเพื่อสนับสนุนค่าทำศพผู้สูงอายุครับรายหนึ่งเนี่ยอยู่ที่
ครับ
3,000 บาทนะครับคนที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้ก็ 90,000 กว่าคนเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ครับครม.อนุมัติงบซึ่งค้างจ่ายตั้งแต่ตุลาคมจนถึงพฤษภาคมครับ 90,000 กว่ารายนะครับตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมเสนอครับซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เป็นสัญชาติไทยแล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีบัตรก็ต้องอายุครบจริงๆก็คือเกิน 60 ปีขึ้นไปและให้ผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนั้นออกหนังสือรับรองด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับ สนับสนุนค่าทำศพผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาทนะครับ
อืม
โดยต้องยื่นขอภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันออกใบมรณบัตรนะครับพร้อมเอกสารที่ประกอบการยื่น เงินขอค่าจัดการศพก็จะมีใบมรณบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นๆที่ออกโดยภาครัฐแล้วก็มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นขอสมุดบัญชีเงินฝากของผู้ยื่นขอแล้วก็แบบแจ้งข้อมูลนะครับเงินโอนผ่านระบบของกรุงไทยแล้วก็แบบรับเงินสงเคราะห์
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยนะครับญาติพี่น้องนะครับของผู้สูงอายุอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับก็คือจริงๆเนี่ยเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ 3,000 บาทเนี่ยก็จะให้สำหรับผู้สูงอายุยากจนที่เสียชีวิตนะครับก็ไม่ว่าจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนนี้ขอเพียงเป็นผู้มีรายได้น้อยที่มีการรับรองโดยหน่วยงานในท้องถิ่นว่าเป็นคนจนตัวจริง
ครับ ใช่ หรือไม่มี ครับ อ่า ตัวจริง
เงินก็จะให้กับลูกหลานที่เป็นผู้จัดการงานศพ
ครับ
ก็รายละ 3,000 บาทซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ให้มาแล้วแต่ว่าในปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีผู้สูงอายุเสียชีวิต
อืม
มากเกินกว่าที่ประมาณการไว้
ใช่
งบประมาณก็เลยตั้งไว้ก่อนอันนี้ไม่พอนะก็เลยอาจจะรอนิดนึงอันนี้ก็อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมไปจ่ายย้อนหลังให้กับท่านที่ค้างจ่ายมาแล้ว
อืม ครับ อืม อ่า ใช่ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะเป็นขวัญและกำลังใจ
ครับ ครับ
นะครับ